สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกและเป็นน้องใหม่นะฮะในการแพ็คแบตเตอรี่ 4 ก้อนหรือ 4S ซึ่งได้แรงดันประมาณ 12.8 โวลต์ 5 mAh แน่นอนครับว่าผมก็จะเอาไปใช้ในระบบ 12 โวลต์นั่นเองครับ ก็จะเป็นแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟตไซส์ 32650 ซึ่งแรงดันปกติของมันแต่ละก้อนก็จะอยู่ที่ 3.2 โวลต์ ความจุอยู่ที่ 5,000 ถึง 5,500 มิลลิแอมป์อเป็นแบตมือสองนะครับ หรือว่าเป็นแบตที่ปลดประจำการ แต่ก็ยังมีค่าความจุที่ยังสูงอยู่ ข้อดีก็คือเขาจะใส่ขั้วตีเกลียวมาให้เรียบร้อยแล้วครับ เราไม่ต้องเชื่อมจุด แต่ค่าความจุมันก็อาจจะขาดหายไปบ้าง ผมซื้อมานะแบต1ชุด 4 ก้อน เขาขายในราคา 269 บาท เฉลี่ยก็ก้อนละ 67.25 บาทครับ เขาก็จะแถมหัวแบล็กเก็ตหรือที่ยึด 2 ช่อง 4 ชิ้นมาให้ แล้วก็น็อตยึดสกรูมาให้อีก 1 ถุง อุปกรณ์ที่เหลือเราก็จะต้องซื้อมาเพิ่มเติมเอาเองครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเน้นประหยัดพื้นที่ หรือจะเรียงกันเป็นหน้ากระดานจัดแถวในแนวยาว สำหรับคลิปนี้ผมก็จะเรียงแบบหน้ากระดานแล้วกันครับ และโลหะตัวนำผมก็จะเลือกใช้เป็นแผ่นนิกเกิล นี่ก็คือขนาด 10 มิลนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ขนาด 20 มิลครับ มันก็จะหนาขึ้นมาหน่อย ผมก็จะใช้ตัวนี้แหละครับ หลังจากนั้นก็ตัดออกมาเป็น 3 แผ่น แล้วก็เล็มๆลดมุมลดคมให้เรียบร้อย ผมก็จะทำการเจาะรู ก็จะเลือกใช้ดอกสว่านขนาด 3.5 มิล เนี่ยขนาดก็ถือว่าใส่ได้แบบพอดีพอดีเป๊ะเลยครับ วัดขนาดเจาะรูเพิ่ม ขันน็อตจัดวางตำแหน่งให้มันดูสวยงามนิดนึงครับ ส่วนวิธีการต่อแบตก็คือการอนุกรมบวกชนลบแบบธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับ การอนุกรมแบตก็จะทำให้แรงดันไฟจากแบตเนี่ยมันสูงขึ้น โดยที่ค่าความจุเนี่ยมันเท่าเดิมครับ และถามว่ารู้ได้ยังไงว่าขั้วไหนขั้วบวกขั้วลบ เพื่อนๆก็ควรที่จะมีมัลติมิเตอร์วัดแรงดันไฟสักตัวหนึ่งก็จะรู้เลยครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตที่ขั้วเนี่ยบางทีมันสลับขั้วลบบวกกันมาครับ ไม่ค่อยจะแน่นอนสักเท่าไหร่ แต่ตัวที่ผมสั่งมานี้ก็คือขั้วที่มันนูนๆขึ้นมาเนี่ยจะเป็นขั้วบวกนะครับ การเจาะรูแผ่นนิกเกิลก็พยายามรักษาระยะห่างระหว่างรูให้มันพอดีพอดีกัน หรือให้มันเหลือที่ว่างนิดหนึ่งก็ยังดีครับ เหลือดีกว่าขาดนะฮะ ถ้าขาดไปเนี่ยมันใส่ไม่ได้ มันไปไม่ถึงฮะ แต่ถ้าเหลือเนี่ยมันก็ยังพับยังงอได้ใช่ไหมครับ ขันให้มันแน่นๆ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ผมจะใช้อุปกรณ์เพิ่มเติม เขาเรียกว่าเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อน มันเป็นกระดาษชนิดหนึ่งครับ ที่มันทนความร้อนได้ดี ผมก็จะตัดมานะปิดตัวโครงของถ่าน ด้านหนึ่งก็จะเป็นกาว อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นฉนวน ใส่ให้ครบรอบเลยครับ ที่จริงเขานิยมใช้เป็นเทปใยสับปะรดนะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อมา ก็เลยต้องใช้กระดาษอย่างนี้แทน ก็อาจจะเปลืองนิดหน่อยครับ ส่วนพระเอกของเราไม่มีมันไม่ได้เลยครับ ก็คือบอร์ด BMS ขนาด 4S 30 แอมป์ เราจะต้องใส่ไว้นะเพื่อป้องกันการชาร์จเกิน หรือดึงไฟไปใช้เกินครับ และก็บอร์ด Active Balance ขนาด 4S อีก 1 ตัวครับ ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับเกลี่ยไฟในกรณีที่แบตมันมีแรงดันไม่เท่ากัน ส่วนรายละเอียดการทำงานเนี้ยก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เลยครับ มีคนทำไว้เยอะแยะเลยครับ และอย่าลืมนะครับ ทั้ง BMS และก็ Active Balance จะต้องเป็นรุ่นที่ใช้กับแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟตด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ วิธีติดตั้งเพื่อนๆก็หาตำแหน่งให้มันซะก่อน นี่ขั้วบวก ส่วนนี้ก็ขั้วลบ บอร์ด BMS ถ้าเราจะวางในลักษณะนี้ มันก็จะดูแปลกหูแปลกตาไปหน่อยครับ เดี๋ยวผมลองหมุนมาด้านนี้นะ แล้วก็ลองเอามาเทียบดู มันดูโอเคกว่านะ ตำแหน่งมันเป๊ะทุกขั้วกว่า แสดงว่าเขาคิดเขาออกแบบมาให้อย่างดีแล้วครับ เพราะฉะนั้นการต่อ BMS ผมก็จะวางในตำแหน่งลักษณะนี้ ตอนนี้ความคืบหน้าก็คือ ผมก็จะตัดแผ่นนิกเกิลเพิ่มใส่ตรงนี้ครับ ส่วน Active Balance ผมก็จะวางในลักษณะนี้ แต่การต่อเนี่ย ถ้าเรามาดูรูปนี้สังเกตว่าเราจะต้องต่อสายระหว่างแบตแต่ละก้อน เหมือน BMS เปรียบเลยครับ ซึ่งมันจะโยงสายเนี่ยซ้ำซ้อนกันไปมา แต่โชคดีนะที่ BMS ของเรามีช่องต่อสำหรับสาย Active Balance อยู่ ซึ่งถ้าวางในลักษณะนี้ น่าเหลือเชื่อมากครับ ตำแหน่งขาเนี่ยมันวางตรงกันข้ามกันพอดีเป๊ะเลย ทำให้ผมเนี่ยสามารถตัดสายตรงนี้ออก ก็คือผมจะบัดกีสายเข้าไปตรงๆเลยครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องถอดขั้วตรงนี้ออกครับ แล้วมาเริ่มต้นต่อ BMS กันได้เลยครับ ก็จะใช้สายไฟเส้นหนาๆ บัดกีไร้ตะกั่วนะ ให้ลวดมันบานๆออกมานิดนึง หลังจากนั้นก็เติมตะกั่วขั้ว B เข้าไปครับ การกระจายเส้นลวดให้มันกว้างๆแบบนี้ ก็จะทำให้มันรับส่งกระแสได้ดีขึ้น มันได้พื้นที่มากขึ้นนั่นเอง บัดกีให้ครบทุกขั้วเลยนะครับ ส่วนสาย P บวก P ลบ มันจะเป็นสายที่เราต่อออกไปใช้งานครับ เพื่อนๆก็บัดกีให้มันยาวๆหน่อยละกัน หลังจากนั้นก็ทำการบัดกีขาเดิมออกทีละขาทีละขา การบัดกีออกทีละขาแบบนี้มันจะง่ายกว่าดึงออกทั้งหมดที่เป็นซ็อกเก็ตนะครับ แล้วก็ดูดตะกั่วออก ถ้าดูดไม่ออกก็ใช้ที่ซับตะกั่ว เทคนิคก็คือตัดให้มันเป็นปลายแหลมๆเอาไปจิ้ม แล้วก็ใช้หัวแรงให้ความร้อน มันก็จะไหลละลายดูดขึ้นมาเองครับ เนี่ยก็จะได้ช่องโล่งๆแบบนี้เลย ต่อไปก็เพียงแค่บัดกีแต่ละสายให้มันเรียบร้อยแค่นั้นเองครับ สำหรับ BMS ที่มันมี Active Balance ในตัว เขาก็มีขายนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่ลำบากในการต่อ ต่อสายแบตเตอรี่ P บวก P ลบออกมา ผมก็จะติดแผ่นฉนวนอีกรอบหนึ่ง ก็บัดกีสายกับแผ่นนิกเกิลให้ครบทุกขั้วครับ สำหรับแผนผังการต่อเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ติดกาวสองหน้าให้กับตัว Active Balance แล้วก็ต่อ Active Balance นะเข้ากับบอร์ด BMS ก็เป็นอันจบครับ สำหรับการใช้งานจริงนะฮะเราควรที่จะปิดขั้วที่มันโผล่มาแบบนี้ แล้วก็ห่อด้วยท่อหดอีกชั้นหนึ่งนะครับ พอดีว่าท่อหดขนาดใหญ่นะผมยังไม่ได้ซื้อมา ก็เลยต้องเปลือยๆแบบนี้ไปก่อน และขั้วต่อปลายสุดที่ใช้งานมาตรฐาน เขาก็นิยมใช้เป็นหัว XT จะเป็นเบอร์ 30 60 90 อะไรก็ว่ากันไปครับ ตอนนี้ผมวัดแรงดันได้ประมาณ 12.03 โวลต์ ผมจะทำการชาร์จไฟเพิ่มเข้าไปนะครับ ตั้งแรงดันไว้ที่ 14.4 โวลต์ ส่วนกระแสผมก็จะชาร์จไว้ที่ประมาณ 1 ใน 3 ของค่าความจุของแบตครับ แบต 5,000 มิลลิแอมป์ 1 ใน 3 ก็ประมาณ 1.6 แอมป์ครับ เมื่อผมเริ่มคีบแรงดันมันก็จะตกลงไปเหลือเพียง 13.2 โวลต์ครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ มันดึงแอมป์ไปใช้นะ แรงดันก็เลยตกไปครับ วิธีนี้ก็คือผมก็จะชาร์จแบตนะฮะที่กระแสน้อยๆ มันก็จะเป็นการรักษาแบตเตอรี่ให้สามารถใช้งานได้ยืนยาวมากขึ้น แต่ข้อเสียก็คือมันจะใช้เวลานานมากนะฮะกว่าแบตจะเต็ม นี่ผ่านมาตั้ง 22 นาที กระแสก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ งั้นผมจะปรับกระแสการชาร์จนะฮะเป็นประมาณ 2.5 แอมป์ แล้วก็จับเวลาดูครับ ผ่านไป 10 นาที กระแสก็ยังคงเท่าเดิม ผ่านไป 22 นาที กระแสก็เริ่มลดลงแล้วครับ ผ่านมา 57 นาที สังเกตว่าวินาทีที่ 40 เนี่ย Active Balance มันเริ่มทำงานแล้วครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเริ่มมีก้อนใดก้อนหนึ่ง แรงดันต่างกว่าชาวบ้านเขา มันก็จะเริ่มเกลี่ยไปยังแบตตัวที่ยังไม่เต็ม นาทีที่ 60 นะฮะ กระแสเริ่มลดลงมาแล้วครับ กระแสมันก็จะลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ต้องขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับ กล้องวงจรปิดของผมเนี่ยมันหลวม มันค่อยๆขยับหัวลงเรื่อยๆ จนกระแสลงมาที่ 1.8 แอมป์ Active Balance ของผม มันขึ้นไฟ 2 ดวงแล้วครับ ก็ปล่อยมาทำงานไปครับ มันก็จะขึ้นขึ้นดับดับแบบนี้แหละครับ และก็รอจนไฟทุกดวงดับ และกระแสมันก็ไม่วิ่งแล้วครับ เต็มที่ 14.4 โวลต์เรียบร้อยแล้ว ถ้าผมถอดเครื่องชาร์จออกแล้ววัดแบตเตอรี่ดู แรงดันนะมันก็จะค่อยๆตกลงมาเองครับ แรงดันก็จะอยู่ในช่วง 12.8 โวลต์จนไปถึง 13.xx โวลต์ แบบนี้ก็คือปกติประมาณนี้แหละครับ แล้วก็สามารถเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปใช้งานได้เลย สำหรับอุปกรณ์ต่างๆที่ผมใช้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ใต้คลิป และก็ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ